สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่กำลังติดตามอยู่ขณะนี้นะฮะวันนี้ก็ เป็นวันที่ 5 ธันวาคมนะฮะ 2564 ครับวันนี้ผมไม่อยู่บ้านนะ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาต้นไม้ก็มีการเจริญเติบโตฮะนี่ผมก็ยังไม่ได้กลับบ้านนะให้ทางคุณแม่บ้านครับถ่ายเป็นคลิปนะฮะแล้วก็ส่งมาทำการ อัปเดตนะลง YouTube นะนี่ก็คือ ต้นมะนาวที่มีต้นไทรแทรกครับเดี๋ยวเราจะต้องตัดทิ้งนะวันนี้จะเห็นได้ว่ามะนาวนั้นนะครับมีการออกดอกนะเนี่ยนะครับ มีการออกดอกแล้วนะครับแต่ว่าดอกแบบนี้นะครับน่าจะเป็นดอกที่ไม่ติดลูกนะครับก็น่าจะดอกน่าจะแห้งไปเองนะฮะ นี่ก็จะให้ดูต้น มัลเบอรี่นะฮะที่ เราได้เด็ดใบทิ้งไปนะฮะปรากฏว่าตอนนี้ยังไม่มีการออกลูกนะฮะก็จะเป็นใบอย่างเดียวนะครับ ต้นผักบุ้งนะครับเราไม่ได้ให้น้ำนะก็แห้งตายไปมะม่วงนี่นะครับ เรางดน้ำนะมาประมาณ2สัปดาห์ก็แห้งเหี่ยวนะเดี๋ยววันนี้ต้องให้น้ำเป็นปกติแล้วนะครับเพราะว่าต้นเขาน่าจะยังไม่พร้อมนะที่จะออกลูกออกดอกได้ต้นชะอมนี่ก็มีการตัดนะตัด ทางคุณแม่บ้านได้ตัดยอดออกไปนะครับ แล้วก็ส่วนต้นมะม่วงนี่นะครับอันนี้2สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ ใบที่แตกคราวนั้นก็เจอเป็นใบเพสลาดนะครับแล้วก็ เริ่มเป็นใบเขียวๆแล้วตอนนี้แต่ว่ายังไม่ออกดอกนะครับ ก็ยังงดให้น้ำต่อไปนะส่วนต้นกล้วยนี้นะครับ ตอนนี้หน่อก็เริ่มสูงขึ้นมานะฮะแล้วก็ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวนะครับเขาก็จะไม่ค่อยแตกใบนะครับมาดูต้น กะเพรานะฮะที่เราได้ลงไว้ปรากฏว่าคุณแม่บ้านบอกว่า อยู่ๆกระถางนั้นนะครับก็คว่ำลงมานะฮะตอนนี้ในกระถางนะครับ เมื่อยกกระถางขึ้นแล้วนะครับเหลือดินประมาณเท่าที่เห็นเนี่ยนะฮะแล้วก็มีต้นกล้านะงอกมาหนึ่งต้นนะส่วนด้านล่างนะครับที่กระถางคว่ำลงไปนะครับกลับกลายเป็นว่ามีต้นกล้าอ่อนนะขึ้นมานะซึ่งก็ค่อนข้างแน่นอนนะว่าน่าจะเป็นต้นกะเพรานะครับส่วนในกระถางนี้นะฮะเป็น ต้นขึ้นช่ายที่เราได้ลงไว้นะรู้สึกเหมือนจะขึ้นมาอยู่ต้นหนึ่งนะฮะตอนนี้ก็ให้คุณแม่บ้านช่วยดู เรื่อง การให้น้ำนะอย่าให้ดินแห้งมากเกินไปนะส่วนใน ถาดเพาะชำนี่นะครับ ต้นผักชีนั้นได้งอกขึ้นมาแล้วนะฮะแต่ว่าเหมือนว่าต้นมันจะตายนะครับมีตายแล้วยังไม่ทราบสาเหตุที่ชัดเจนนะครับ ส่วน ในกระถางแมงลักนั้นนะครับก็งอกดีแล้วนะครับก็อันนี้เราดูภาพรวมโดยทั่วไปนะครับ ต้นขึ้นช่ายนั้นนะเหมือนจะมีงอกมาต้นเดียวนะฮะ ดูแล้วน่าจะงอกยากนะครับ ส่วนเม็ดแมงลักนั้นก็งอกปกตินะครับ เปอร์เซ็นต์การงอกก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะครับงอกมาแล้วตายยังไม่ทราบสาเหตุนะฮะ เดี๋ยวทางผมกลับไปนะจะคงต้องแก้ไขต่อไปทีนี้เดี๋ยวเราจะเอาออกมาลองตากแดดนะครับ แล้วก็เตรียม เป็นฟอกกี้ก็ได้นะครับ ฉีดน้ำนะครับ การรดน้ำต้นกล้า ที่เป็นต้นอ่อนอย่างเงี้ยนะครับ ต้องใช้เป็นฟอกกี้นะครับรดนะครับ อย่าใช้บัวรดน้ำหรือเอาสายยางไปฉีดนะครับ ต้นกล้าเขาจะได้รับความเสียหายนะครับ ใช้ฟอกกี้ค่อยๆพ่นแบบนี้นะครับพ่นให้ดินหน้าดินนะครับ ดูชุ่มชื้นนะครับพ่นไปทั่วๆนะครับ ทีนี้ทางผมเองก็ยังไม่ทราบสาเหตุที่ต้นกล้านั้นตายนะครับทางแม่บ้านบอกว่าให้น้ำสม่ำเสมอนะครับ แต่ก็ไม่ทราบสาเหตุว่าทำไมถึงตายนะฮะ ครับหลังจากนั้นนะครับเมื่อรดน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ เราก็จะ ทิ้งไว้นะครับ ให้เขาถูกแสงแดดนะครับ ซึ่งแสงแดดที่ถูกต้องสำหรับต้นกล้าในระดับใบเลี้ยงแค่คู่เดียวเนี่ยนะครับ ควรจะเป็นแสงแดดช่วงประมาณ 6-7 โมงเช้านะฮะไม่ควรเกิน 8 โมงนะครับเขาก็จะได้รับแสงแดดจากนั้นก็เก็บเข้าที่ร่มเหมือนเดิมนะครับ และแสงแดดที่ท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ เป็นเวลาช่วงประมาณเที่ยงวันนะฮะไม่ใช่เวลา 6-8 โมงเช้าอย่างที่ผมได้บอกไว้นะฮะซึ่ง ถ้าจะเป็นช่วงเวลานั้นจริงๆครับ ตรงนี้จะไม่มีแสงแดดส่องถึงนะครับ ก็เราก็ต้องคอยดูนะฮะว่าต้นไม้นั้นถ้าเกิดแดดร้อนจัดไปก็ต้องเก็บเข้าที่ร่มนะครับ ในเมืองก็จะเป็นแบบนี้นะครับ และนี่ก็เป็นการนำต้นกล้าออกตากแดดครั้งแรกนะฮะในรอบ 2 สัปดาห์นะครับตั้งแต่เราลงเมล็ดไปนะครับ ก็ตามดูกันต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ